สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี
สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง มาจ้ามากินข้าวนำกัน กินข้าวเช้าข้าวสวยข้าวเที่ยง อาหารกะตำบักหุ่งเลย ของมักซีซัง อาจจะไปถ่ายให้เบิ่งตอนนั้น
เอออยากละ
อยากละสิกินได้บ่ลูกชายป่นจิหล่อเด้อจ้า
กินเลย
จิหล่อสารดาซื้อมาแต่พุ่นแหละละอันขั่วใส่ตู้ไว้พี่น้อง ลวกผัก มีหน่อไม้กระแสนแดนึ่งหมักน้ำกับผักมันต้น แล้วก็หมักถั่วจ้ะ ถั่วอันสำหรับเฮาบ่เอิ้นถั่วหยังแบบบ่ฮู้จักชื่อมามาจ้ากินข้าวนำกันสุผู้สุคน กินเลยลูก อุ๊บเลย มาจ้า จังแปะ อือฮึแม่กับลูกกินซ้ายคือกันเลย
ยังเขาบอก
ยังเขาบ่ฮู้ว่าสองแม่ลูกกินข้าวซ้าย เผ็ดเด้อลูกกินข้าวซะก่อน
เผ็ดอีหยัง
แม่ยาลูกเผ็ด
นึกบ่เผ็ด
อืม
อืม
คันเสียงย่ำดังก็ขอโทษด้วยพี่น้อง เพราะว่ามีอันพี่น้องเพิ่นว่าเสียงสารดาบ่ดังปานใดว่าซั่นติดไมค์ได้สารดาติดไมค์เด้อเด้อจ้าเด้อ
คือเสียงเอ
แต่ว่าเสียงย่ำมันก็สิกวบกวบกวบแน่ล่ะจ้ะเพราะว่าไมค์มันเซิงปากเนาะขออนุญาตเด้อจ้าเด้อ
เอส เอ็ม อาร์ แม่
อืม
มันคือ เอ เอส เอ็ม อาร์ เลย
อืม
คือแบบคนกินแล้วก็
ขอโทษขออภัยจ้ะ
แม่
อืม
มันแบบคนกินนั้นแล้วก็
อืม อืม นึ่งหมักน้ำน้อยแซ่บๆพี่น้อง
หวาน
อืมมันมันหวานหอมๆ คันไผบ่ทันได้เคยซิมก็ซื้อเป็นหนึ่งซิมเบิ่งเด้อพี่น้องแซ่บ อือหือ กับแจ่วจิหล่อ ของแซ่บบ้านเฮา
เอาน้ำบ่
เอาน้ำบ่ลูก อืม
ยังเผ็ดอยู่
แซ่บ
จำกับแม่ลูก
ถ้าก่อน
น้ำแจ่วจิหล่อ กินผักใส่ในลูกกินผักหลายๆ จะได้แข็งแรง ผักดีต่อสุขภาพ อืม แซ่บมันบ่อืมนี่นี่นี่มักน้ำนี่ลองเบิ่งรสมันบาน อืม ตัวนี้รสชาติหวานหวาน ลองก่อน อืม
ว้า
กินมันก่อนลูกแซ่บแซ่บ เอาน้ำไหมแม่เอาวันไหม
ขอบใจ
เหยาะลูกชายกินพี่น้อง เป็นหยังบ่ได้ลองเพิ่นบ่ฮู้ว่าแซ่บอ่ะลองให้พี่น้องกินให้พี่น้องเบิ่งดู คนเก่งของแม่บ่แม่นแบบซันกินดีๆ มันบ่ได้แบดขนาดนั้นแซ่บมันหวานๆเห็นบ่อ่ะมันคือกินหน่อไม้นี่
คนบ่มักเนาะ
กินผักก็ยากยากอยู่ได้อพี่น้องเนาะแต่ต้องได้ยั่วอืมกินให้พี่น้องเบิ่งนะแม่สากันว่าบ่กินยากอืมถั่วน่ะดีต่อสุขภาพลูกอีกอืมอืมเอากาแฟแล้วอืมมันละแซ่บลูกอืมหวานหวานเลยพี่น้องแซ่บเนี่ยยับแต่ที่เราก็มี
อ้าวแต่ว่ามันแซ่บ
แซ่บอยู่ลูกต้นเพชรหลาย
อ๋อลูกกินเผ็ดตลอด
มาอืมแต่ว่ากินตัวนี้ซะก่อนนะอืมมีคนถามสารดาเนาะอันที่พี่น้องคนถามว่าลูกชายสารดาอายุเท่าไหร่สิบปีเด้อจ้าพี่น้องแล้วก็อยู่วิดีโอหลังสารดาเคยได้ตอบไปแน่แล้วเนาะจ้ะเนาะนี่คันบางเทื่ออาจจะเป็นแม่นพี่น้อง เอฟ ซี ใหม่เพิ่นเนาะยังบ่ทันได้เบิ่งวิดีโอเก่าสารดาแต่ก็สิตอบให้อีกเด้อจ้ะเด้อเพิ่นเป็นลูกซอดอันลาวเยอรมันหั่นแหละจ้ะเรียนอยู่ห้องประถมปีที่ห้าอืมอืมอืมเรียนอยู่ห้องปห้าอ่าโรงเรียนนานาชาติปัญญาทิพย์เด้อจ้าอืมอืมแซ่บมันหวานแม่อยากให้ลูกกิน ตัวนี้หวานกว่าอืมเห็นบ่ <laughs> หลานสาวก็ยับออกจากกองอายกองแล้วพี่น้อง หลานสาวก็เพิ่นก็เรียนนั้นพี่น้องมาอยู่นำสาวลดา หลังจากเรียนจบมัธยมปลายแล้วเพิ่นมาเรียนอันเทคนิครถยนต์หั้นนะมักทางสร้างๆอยากเป็นเด็กช่าง
อยากเป็นเจ้าสาวสร้างยนต์
อยากเป็นสาวช่างยนต์แต่ที่จริงสาวลดามักพี่น้อง มันเท่ดีเวลาผู้หญิงเฮาเฮ็ดอีหยังแบบเวียกผู้ชายได้นะ สามารถเบิ่งรถซ่อมรถซ่อมละซ่อมรางด้วยตัวเองได้ มันเท่เบิ่งแล้วดูดีสาวลดามักอาจจะเปื้อนกะจางกะยามันเนาะอันนี้ก็แซ่บแซ่บๆเสียงย่ำก็สิกวบกวบกวบหน่อยเด้อจ้ะพี่น้องลวกผักมันต้นผักมันต้นส่วนหลายเขาจะมักนึ่งแต่สาวลดามักลวกพี่น้องเพราะว่ามันจะบ่ฝาดปานใด
หนึ่งน้ำมันบ่
อืมเวลาเขานึ่งแล้วนะมันบ่ออกแล้วมันจะฝาดๆลวกแล้วมันแบบแซ่บกว่า
แม่กะตำก็บ่แบ่งไว้ลูกแบ่งตำ
แม่ผัดมักกินเผ็ดคิดว่าลูกเพิ่นสิบ่อันนั้นบ่เอานำ
บ่กินโดนจะบอก
อืมรีบกินข้าวใส่แล้วลูกเผ็ดหลายบ่ดีต่อท้อง
อืม
เสียงยำ
มันเผ็ด
จะแตกก่อนแซ่บบ่
มึงมันเผ็ด
เป็นเพชรพี่น้อง
เอาน้ำมากัน
ขอน้ำแต่วันเอาเนาะจ้ะกินไปแล้วก็เพลินไป มาเฮานี่ก็สิขอลาพี่ลาน้องก่อนเด้อจ้ะเด้อขอบอกขอบใจทุกคู่ทุกคนที่อันเข้ามาติดตามให้กำลังใจซองสาวและดอกหญ้าทาแขกเด้อจ้ะเด้อแล้วก็ขอบใจทุกคนที่อันทุกเม้นทุกไลค์ทุกเอ่อ Subscribe แล้วก็คำแนะนำดีๆสำหรับมีให้สาวระดาเนาะแต่หลายๆผักซองสาวระดอกหญ้าทาแขกนะจ้า